ผู้หญิงหาผัวกับผู้หญิงหาเงิน มุมมองและเหตุผลแตกต่างกันค่ะ และการกระทำก็ย่อมแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับผู้หญิงแต่ละคนนะคะ อย่างผู้หญิงหาผัวเนี่ย เขาก็จะมองหาผู้ชายที่ดี ที่มีความรักให้กับเขา และซื่อสัตย์และสามารถใช้ชีวิตทั้งชีวิตร่วมกันไปกับเขาตลอดทั้งชีวิตนะคะ เพราะถ้าผู้หญิงที่หาผัวเขาตั้งมั่นไว้แล้วว่า เขาต้องการผู้ชายที่มีคุณสมบัติที่ดีเนี่ย ก่อนอื่นเขาก็จะต้องทำตัวให้มีคุณสมบัติที่ดี ที่สามารถดึงดูดผู้ชายที่ดี ให้เข้ามาหาเขาได้นะคะ เมื่อมีผู้ชายที่ดีเข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องแสดงถึงความจริงใจก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้น เขาก็จะเพิ่มความซื่อสัตย์และความตรงไปตรงมาอย่างจริงใจ คบกันด้วยสิ่งนี้นะคะ ไปตลอด จนผู้ชายได้เล็งเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมแล้วที่จะเป็นภรรยาของเขา เขาก็สามารถเลือกผู้ชายคนนี้ได้นะคะ เมื่อผู้ชายเลือกแล้ว แน่นอนค่ะว่าทุกอย่าง
เสิร์ฟเมีย
เมื่อตัวเขามาแล้วใจเขามาแล้ว ทุกอย่างจะตามมาเองโดยไม่ต้องเรียกร้องค่ะ
Very good, darling.
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ อาศัยแค่ความซื่อสัตย์และความเสมอต้นเสมอปลาย สิ่งนี้ดีงามค่ะ กินไปทั้งชาติค่ะ